โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กับพี่หัวตะปู The Cenobite เนาะคือในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาลองเล่น add-on แดงชิ้นนี้นะ คิว Engineer สุดโกงอันนี้นะ ที่เวลาเราโจมตีเซอร์ด้วย skill โซ่จะทำให้เซอร์คนนั้นเจ็บนะ ซึ่งโอเคมากๆเลย แต่โซ่นี้ก็ไม่ถึงกับให้เซอร์ล้มได้นะ ก็ต้องไล่ตีธรรมดาอีกทีหนึ่งจะล้มอะแล้วก็ตอนที่เราทำให้เซอร์เจ็บด้วย skill โซ่จะไม่โดนโซ่ตึงนะ แต่ถ้าเจ็บแล้ว skill โซ่ของเราอ่ะก็จะไม่โดนตึงตามปกตินั่นแหละ ผมคิดว่าถ้ามันโดนตึงตั้งแต่ครั้งแรกที่โดน skill โซ่เลย คิดว่ามันคงจะโกงเกินไปแบบโดนโซ่ทีก็ล้มเลยอย่างเงี้ย มันคงจะเหมือนไอ้หยอยปลาเลื่อยมานั่นแหละ เดี๋ยวโกงเกินไปไม่ดีเนาะ แบบนี้ก็โอเคมากแล้วผมว่านะ แล้วก็ add-on อีกชิ้นจะเป็นหนูเสียบไม้เนาะ เพื่อที่จะทำให้เราใช้ skill โซ่ได้บ่อยแล้วก็ไวยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็เซต perk ก็จะมีแบบตามมีตามเกิดที่ผมพอจะอัพได้เลยนะ อันแรกจะเป็นล็อกมรณะของเจ้าตัว Cenobite นั่นแหละ ที่เวลามีใครปั่นไฟเสร็จอะ เครื่องที่มีความคืบหน้าเยอะสุดหรือไม่ก็เครื่องที่ปั่นเยอะสุดอะจะโดนกั้นเวลาสามสิบวิเนาะ แล้วก็ต่อมาเป็นป๊อปเพลงกล่อมเด็กสลักกระทืบแรงอะ อีกอันเป็นกั้นเครื่องสองนาทีตอนช่วงต้นเกมเนาะ แล้วก็สุดท้ายเป็น perk ไล่ล่ามรณะของตัวเนเมซิสอันนี้ perk พระเอกเลย ที่เริ่มเกมมาเราจะเห็นเจอทุกคนเป็นเวลาเก้าวินาทีอ่ะ คือจะมาหาผู้โชคดีตอนช่วงต้นเกมนั่นแหละ เอามาปั่นเฉยๆโอเคก็ตามนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในเกมดีกว่าเนาะ Let's go ดู มาหา ได้ด่านของน้องลินเนี่ย เชี่ย เรามี perk ไล่ล่ามรณะนะ <laughs> ก็จะเห็นหมดเลยว่าใครอยู่ไหนมั่งเชี่ยพอดีเพื่อน หมาเพื่อนเริ่มมาก็เจ็บเลย คือถ้าเราเล่นเซตเนี้ย อ่าเวลาเราคลิกขวาลาก เลยนะโซ่ไปอ่ะ มัน พูดว่าไงดีอะ เฮ้ยโอ้โหมีคนแค่เทม คือตอนโซ่มันค่อยๆคานไปมันจะคานไปช้าแบบช้าเอาเรื่องเลย อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะ เนี่ยตอนผมคลิกขวาเนี่ยปะมันจะค่อยๆไหลไปอ่ะ มันจะไม่ไหลแบบ smooth เหมือน add-on อื่นเขาอะ <laughs> เชี่ยแต่คนแรกได้ค่อนข้างแบบไวมากๆเลยนะ แปลว่าเราก็แบบเริ่มเกมมาก็ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยว <laughs> เลยเฉยตาย โลกอะตอนนี้ผมเริ่มโลกแล้ว คือพูดมากเกินอะเดี๋ยวใครเนี่ยสปินใช่ไหมสปินใช่ไหม <laughs> ไม่โดนช่างมันแล้วกันนะเราเราหลายใจเนาะเราเป็นคนแบบ <laughs> หลายใจก็เจอใครก็ไล่ไปตอนนี้ก็มันๆอยู่ เอื้อไม่โดนแยะ <laughs> คนนี้เขาค่อนข้างที่จะ หลบเป็นเลยเนี่ย เฮ้เดี๋ยวเราตีธรรมดาไปก่อนเนาะ เข้าหน้าไปก่อน มา ตอนนี้ก็เจ็บสามแล้ว คนนี้สปินนะ ก็ตีไปเลยโอเคเนียวิ่งฉีกไปละ ตอนแรกนึกว่าเนียจะจะเนียนฮิวตรงนี้แต่ผมหันหลังมาก็เห็นเขาวิ่งบ้านเล็กละก็ยังแบบ สนุกสนุกอยู่ ตอนนี้ผมกำลังรอให้คอเด็ดเขาเล่นของเล่นอะ จะท้ายแบบเดินแบบ ไปขโมยมาเดี๋ยวอยู่นี่โอเคอยู่ใกล้ด้วย ไม่สนอะตามมาเลยทันปะเนี่ย เออไม่ทัน ผมไม่ได้ใส่ add-on ที่ของเล่นแก้นานมา ก็ถือว่าเปิดจุดแล้วกัน เดี๋ยวเขาจะไปช่วยเนี่ยผมไม่ยอมนะ ผมจะแบบ โจมตีเขาด้วยโซ่นี้แหละ เฉ <laughs> เน้นก็จะจะปวดก่อนเนาะ มาผมจะเอาคอเด็ดคนนี้แหละมาเพื่อน เรียบร้อย ล้มปะตายยากไหมโอ้อันนี้โซ่เกี่ยวเหรอทำไมมันแป๊บเดียวเองอะโอเคก็ตายยากไปละหน้าต่างไม่มีด้วย ไม่รู้ว่าน้องเนียปั่นอยู่บ้านเล็กนี่ปะเพราะว่าครั้งสุดท้ายผมเห็นเขาวิ่งทางเนี้ย เฮ้ไม่เจอไม่ไรอะสุดท้ายผมไม่ได้เอา บาร์บีคิวมาด้วย คือผมอัพเจอนะแต่มันแค่ขั้นหนึ่งอยู่อะ ก็ ไม่คุ้มเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้เอามานี่สวัสดีเพื่อน เขาสปินอะดูเขาแบบมีความมั่นใจใน perk ตัวเองมาก แต่ก็เจ็บได้เหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ ใกล้ๆกันที่ผมก็จะเล่นอะโซ่อะคือผมแบบดื้อด้านอะ หมา นะ เฮ้ยคนนี้วิ่งฉีก แจ๋ว เดี๋ยวเดี๋ยวเลยเอือ <laughs> มันกะระยะไม่ถูกอะเพราะว่าโซ่มันค่อยๆเคลื่อนตัวไป เฉ รอบนี้ก็จะวนใช่ไหม คือถ้าเมื่อกี้เขาวิ่ง ออกซ้ายไปก็จบแล้วนะเข้าไม้ผมก็ตามไม่ทัน ดีไม่ดีแอบโดนตันหน้าด้วยอ่าผมไม่เจอเนียมาสักพักแล้วนะ ไม่รู้ว่าเขา ไปเนียนปั่นไฟอยู่ไหนนี่ไงเจอเนียละเดี๋ยวกระทืบเครื่องกัน ว่าไปเลยฮะไม่น่าทัน เดี๋ยวนั้นปล่อยตาย กลับไป เดี๋ยวเขาได้คนที่วิ่งฉีกโอ้โหคนนั้นมาเล่นเราอะเซ็งเลย เอือไม่โดน คือเวลาเจอแบบ มุมโค้งหักศอกเนี่ย <laughs> คือมีปัญหา แบบว่า เล็งไม่ค่อยโดนเออระบบก็ตัดสินว่าผมตีรู้ไหมอย่างเงี้ย เดี๋ยวลบ เฮ้ยเขาวิ่งฉีก <laughs> คือตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ เล่นยากตั้งแต่ตอนต้นของสำหรับผมเลยเนี่ย <laughs> จริงๆเมื่อกี้ตีธรรมดาก็จบไปนะที่ผมแบบดื้อด้านอะใจโซ่ให้ได้ <laughs> เฮ้ อยากเล่นก็มา เรียบร้อย เราใช้โซ่เนาะเพื่อความแบบหล่อเท่ ผมรู้สึกว่ามันแก้บั๊กเรื่องเสียงเพลงหายแล้วนะแต่มันก็หนวกหูอะ คือผมรู้สึกว่าเพลงมันหนวกหูมากเลย รู้ไหม เฮ้ยคนนี้งกไม้งกไม้มากด้วย เครื่องคาห้าเครื่องมานานมากแล้วเนี่ย คือไม่มีใครได้ปั่นไหนเลยประมาณนั้นเสียดายคนแรกแบบ โยนเกมเฉย ถ้าไม่โยนน่าจะแบบสนุกกว่านี้นี่ไง อยู่ไหนเนี่ย ผมไม่เห็นอะ นี่ไงบัดเดี๋ยวเพื่อน เออนึกว่าจะออกขวาให้ตาย <laughs> ดึงพลาดบ่อยจังเลยอย่าว่าผมแล้วกันนะคือยังโลกๆอะ ออกไฟมา มีคนกำลังไปช่วยอะผมไม่ยอมนะ เออวิ่งไปช่วยกันตอนไหนวะเนี่ยไวจัง พี่โดนแยะ <laughs> ไอ้คนนี้อยากเล่น คนที่อยากเล่น เขามองหาผมไม่เจอด้วยนะ เฮ้ย ไม่โดนแยะ <laughs> อะไรเนี่ย วันนี้แบบ โลกลนๆ เอ๊ะผมแทบจะกลายเป็นตัวเดินตีไปแล้วเนี่ยเอ้ยผมเจอเจอลูกบาศก์ ไหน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 เมื่อกี้เห็น ตรงเนี้ยนี่ไงสวัสดี ผมได้ยินเสียงคนฮิวข้างๆนะ เรียบร้อยหมาเพื่อน คนนี้อยู่คนหนึ่ง จริงๆผมควรไปหาเนียนะ แต่ก็ช่างมันฮะคนนี้อยู่ใกล้มือมากกว่าก็เอาคนนี้แหละ อืม ผมว่าผมเริ่มหงุดหงิดแล้วนะทำไมแบบ ไม่โดนเลย <laughs> ดูดิวันนี้ผมแบบลกๆหล่นๆเย้แต่เกมก็ค่อนข้างไหลมาหาเราเพราะว่า ก็เขาโยนเกมมาแหละ เอ๊ะคนนั้นลุกเข้ามาละ เอ๊ะอันนี้มีโซแบบเอามาช่วยด้วยนะ ล็อกไฟมานะตอนตายยากจำได้อยู่ เรียบร้อย จากที่ว่าสามคนจะกลายเป็นเกมเร็วตอนนี้แบบยืดเยื้อเฉย คือติดเล่นเกินเฮ้ยมาเลยสองคนละรีบทำเกมดีกว่าเนาะยังไงเห็นโซ่ฮะมีคนอยู่ตรงนี้ น่าจะเนียนฮิวตรงนี้แหละ ใช่ปะ นี่ไงอยู่นี่เห็น กำลังแบบย่อๆเนียนๆเดี๋ยวๆเอ๋มีโชคดีมีโซ <laughs> โซล่าวิญญาณแบบช่วยเกี่ยวให้ไม่งั้นนี่ไม่โดนแล้วเนี่ย <laughs> หมา หีมาคนเราต้องแบบมีการปรับตัว <laughs> ตายยากสวยอ่ะ ย่อๆอีโคตรเท่เลย ทำได้ยังไงเนี่ย เอ๊ะผมแขวนนะ เก็บสามก็พอใจละคือเขาโยนเกมอะ เอ้ายังไม่ตายนี่หว่า จริงๆกับว่าถ้าเมื่อกี้ตายผมก็จะแบบ ให้เขาไปลุ้น แบบว่าลุ้นหลุมเล่นเอาอะไล่พังไม้เล่นกัน ไม่รู้ว่าโอ้โหคนนี้ปล่อยตายละ เฮ้ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะให้โอกาสเขาได้ลุ้นหลุมหน่อย มาเรามาตื่นเต้นกันท้ายเกมกันว่าใครจะเจอหลุมก่อนกัน แต่ก็จากที่หลายๆคลิปนะครับผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีดวงในการหาหลุมอะเฮ้ย ใช่ปะ ไม่ใช่โอ้โหเป็นเสียง เสียงด่านนึกว่าเสียงหลุม <laughs> มันเป็นเสียงแบบวุ้งๆอะไรก็ไม่รู้อะนี่ไงผมเจอลูกบาศก์มาเก็บเลย จะได้เปิดจุดพอเด็ดด้วย นี่ไงอยู่นี่ มาเป็นมาไงเขาโดนโซ่เกี่ยวอยู่ฮะ โอเคเขาเดินตามรอยผมนะ ตรงนี้ไม่มีหลุมอะเราเดินมาเช็ครอบหนึ่งละ ต้องมาเนียนเพื่อน เอ้ยโดนได้ยังไงวะเนี่ยเมื่อกี้ว่าผมเลยไปนะ แต่ยากไหม <laughs> เขามอบละก็โอเคสนองนีดเขาแล้วกัน เราจะไม่บูลลี่เขาเนาะ รีบจบดีกว่าถือเป็นการให้เกียรติเซอร์อย่างหนึ่ง คิดว่าหลุมน่าจะอยู่ตรงศาลาเนี่ย คือเดินมาแบบโซนซ้ายนี่แบบไม่เจอเลย ใช่ปะนี่ก็บ้านเล็กอะ เอื้อมเจอ <laughs> โอเคไม่เจอก็ไม่เป็นไร มาเดี๋ยวไปกดตามใหม่กันดีกว่าเนาะ เฮ้ก็ จีจีผม อู้ ด่านเขาอัลมอนด์ บอกเลยว่าอย่างแจ่ม ด่านนี้แบบอภิมหาความโล่ง มีคนเกิดบ้านเลยทั้งสามคนเลยนะ เฮ้เราไปเอาบ้านเล็กดีกว่ามีคนลงห้องวีจะเอาคนลงห้องวีนั่นแหละมาเพื่อน เดี๋ยวให้เขาเจ็บไปก่อน มาเพื่อน เราลงไปหาเขาเป็นผู้ชายน่าจะเป็นลุงเอสอะน่าจะลงมาหาของน้ำมันแหละ สวัสดีเพื่อน ตีหน่อย เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเพื่อนสวัสดี <laughs> เย้เพื่อนเราเข้าใจนายนะ ว่าการที่โดนขังในห้องวีเป็นยังไง คือมันมันโชคดีตรงที่ ผมได้ใช้ perk ไล่ล่ามานะแบบพอดีอะ คือรู้เลยว่าเขาอยู่ห้องวีเฉยเลย ยัดไม้นะมาดิ ลงไม้เลยเหรอ มามัน เอ้ยเอาว่ะคนที่แบบยังเซียน เอื้อเลยไม่โดน โอเคจนถึงตาที่ผมก็ยัง ลกหน่อยๆ มาเพิ่นมา กดตีแล้วก็จบแล้วเนี่ย เราไม่ดื้อด้านไฮโซแล้วกัน <laughs> ไม่โอเคอย่างนี้ไม่โอเคจะมาแบบว่า ไฮโซให้ตัวเองดูหล่อเทตลอดก็ไม่ได้นะ มา กันเครื่องไม่ทันหมดเลย ถ้าลุงเอสหายเจ็บอ่ะผมจะเดาว่าเขาอยู่ในห้องวีแหละแต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะออกมาละ ปั่นกันอยู่ไหนเนี่ยถามจริงเหอะ ไม่เห็นเลยยังไงเจอรอยอยู่เนี่ยมันใหญ่ น่าจะเป็นน้องเฟิง โอ้โห ยังไงชมพู ชมพูจ๋าเลย เดินตามมา เอื้อไม่โดนแยะ เอ๊ะ อันนี้ผมกลับมาคุมโซยหน่อยเนี่ย โดนด่าไหมก็ไม่รู้อะ มาเพื่อนมา โอ้โห hitbox แบบยังใหญ่อะ hitbox นี่พอๆแบบขวานระบายเลยเนี่ย ตอนนี้ก็จะวนนะ หมาเพื่อน ที่โล่งนะ เอาไงเอาไง ไม่รู้ว่าใครมาเนียนปั่นอะแต่เครื่องแรกติดแล้วอะแล้วก็ไม่เห็นตัวด้วยว่าใครมาปั่น เฮ้ยอย่างนี้ชีวิตเดิมนะยังไงเห็นปะ ขี่เขาลงมาแล้วแบบเจ็บเลยหายเจ็บเลยอย่างเงี้ย ยังไงน้องเฟิงเอาเฟิงคนนี้ดีกว่า ดักมาดัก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  เอื้อคนที่แบบยังเซียน ปล่อยอะต้องมีคนไปช่วยแน่นอน ยังไง น้องเขาเด็ด เฮ้ยเขาไม่ยอมโดนโซ่ม เขาไม่เทรดเพื่อน หมาเพื่อน โอเคตอนนี้โซ่ล่าวิญญาณผมเริ่มทำงานนะยังไม่มีใครได้เก็บลูกบาศก์ไปเลยมาเพื่อน มีแม้สามแถว สามแถวสี่แถวก็บ้านไปไม่โดน เราไม่ไปแล้วกันนะ ไกลอะ เราไล่น้องเอ็นนี่ดีกว่า คือไม่ยอมให้ใครได้ช่วยดีอะ <laughs> คนต้องตกเฟสสองแน่มาเอาเด จะให้แบบ โดนด่าอย่างนี้แหละ แต่เอาจริงมันก็เป็นสิทธิ์ในการเล่นของเรานะเราไม่ได้ผิดหรอกแค่มันไม่หนุกเฉยๆหมายถึงว่าเซอร์ไม่หนุกอะแต่เราหนุกดี หมายมัน เอออันนี้มันเกี่ยวจริงกันเดี๋ยวทำไมมันแป๊บเดียวเอง ลงไม้ไหมเอ้ยงกไม้ คนนี้แบบงกไม้มากๆใช้ยากสวย ไม้แค่นี้ก็จะวนอ่ะ <laughs> โอเคเราไม่ได้หลอกไฟอะเราเดินแบบ ดับเบิลยู ค้างเลย เมื่อกี้เขาเชิงหนานะเหมือนเขาไว้ใจกับผมว่าผมจะหลอกไฟไปอีกฝั่งเนี่ย โอเค แฝงนอกดีกว่า คิดว่าน้องเฟิร์นคนนั้นน่าจะตกเฟสสองนะเพราะว่าผมไม่ปล่อยให้ใครมาช่วยดีอะ ยังไง สวัสดีเพื่อน จริงๆซ้ำไม่ตายเลยก็ได้เนี่ยแต่โอเคให้เขาเล่นก่อน แค่เราเล่นในออนแดงก็เอาเปรียบเขาแบบ มากๆแหละ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหขึ้นได้เยอะ เนียนปั่นตอนไหนเนี่ย น่าจะเป็นเฟิงหมินชุดฟ้าๆน่ะเพราะว่าคนนั้นเขาค่อนข้างแบบเชิงหนาวเรื่องเลย หาใครไม่เจอก็วาร์ปไปเลย อยู่ข้างบน ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว เออมันไกลไปอะยังไงก็ไม่โดนหรอก เพราะว่ามันไม่ได้โค้งได้มากขนาดนั้น จริงๆผมเอาฝุ่นนี้ให้ตายก็ได้นะมา เอาคนนี้แหละ เกมจะได้แบบง่ายๆหน่อย หมาเพื่อนมา เครื่องนั้นผมปล่อยนะคิดว่าน่าจะเป็นเฟิงหมินนะที่มาเรียนปั่นอะ เฮ้ยเพื่อนไหนต่อ เดี๋ยว โดนได้ไงวะเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่าเขาเข้าแมสไปนะ บอกไฟมา ไหนต่อ เออ โลกเอะ เห็นปะขนาด ไม่ใช่เป็นโอ้โหเครื่องรถเคน หมาเพื่อนคนนี้ไม่ตายยากนะผมจำได้อยู่แต่เขาน่าจะกดไม่ติดแหละ ก็รู้อยู่ว่า perk ตายยากมันลงไหมเอ้ย <laughs> ไอ้เขาแบบเสียไม้เล่นไปก่อนอันนี้จะช่วยเพื่อน คนนี้อยากช่วยเพื่อนมากๆ ทันปะ ทันไหม ไม่ทัน เอาอะไรไปทันล่ะเพื่อนไอ้ไม้แค่นี้ก็จะ บนใช่ไหมมาเพื่อน ไอ้เหี้ยว่ะ คนนี้แบบเชิงหนาปัดเลย เครื่องนี้กระทืบทันไหมเนี่ย เรากระจายความเจ็บปวดก่อนนะ ให้เขาแบบว่า เสียเวลาฮิวกันเล่นหน่อย เราต้องไม่ติดเล่นแล้วนะไม่งั้นนี่เดี๋ยวเกมจะเอียงไปทางเซอร์คือถึงแม้จะมีสามคนก็จะประมาทนะเพราะว่าผมก็เจอมาแล้วว่ามีสามคนอะแต่เขาแบบ ปั่นกันห้าเครื่องได้อะโคตรสุด มีคนมาเนียนปั่นแน่นอนอะ นี่ไงพอดี เฮ้ยไม่โดน ไหน <laughs> แค่นี้ก็จะเอาโซ่เกี่ยวอะเทปอะ <laughs> อย่าทำนะคือไม่คุ้มเลย มันทิ้งห่างมากกว่าเราตีธรรมดาอีก เดี๋ยว ลุงเอสนี่ก็เหมือนจะตายแล้วปะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอาลุงเอสได้แหละ หน้าต่าง ไม่ โอเคย่นเวลาพักไม้ก่อน มา จะไปไหน ไปไหนไปไหน โอเคเอาคนนี้ก่อนนะ คนนี้ตายละ เฮ้ยมี โอ้โหข้อเด็ด เดี๋ยวนะพวกนี้โอเค เรารู้ตำแหน่งเขานะก็ไล่ต่อเลยอะ หมาเครื่องนั้นปล่อยไปเลยเหลือสองคนแล้วไปดิ จะเอาไงต่อ เจ๊ ผมหา น้อง พวกวินคนนั้นไม่เจอ แต่ผมหมั่นไส้อะผมไม่ปล่อยหรอกตอนที่ผมไม่ปล่อยนะผมจะหาเขาให้กว่าจะเจอเลยแล้วยิ่งนานนี้แบบโคตรจะโลงจะเป็นเนียนไหน รู้สึกเหมือน นี่ไงทั้งเกมผมไม่เคย ไม่โดนคือบนเฉยไม่ได้เล็งเลยไหนละ คนนี้สปินปะทำไมเขาวิ่งยาวอย่างเงี้ยผมไม่เห็นหลังเขาเลยนี่ไง อันนี้ผมเลยอะแต่ก็ ตอนนั้นอะ หมาจะดึงเพื่อนอะทันปะ เอาคนนี้แหละ เอาคนนี้แหละ <laughs> มันไส้เป็นการส่วนตัว แต่ก็คนนี้อีกคนนี้มาเรารีบจบเกมดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะฝืนวน พี่โดนได้ไงเนี่ย แต่ยากไหม นี่ มาจบเกมดีกว่าเนาะ <laughs> จะได้ไม่ได้คนตัดต่อถามว่าคนตัดต่อใครก็คือผมนี่แหละไอ้ตาย <laughs> คนนี้ลุกเองปะ เอ๊ะไม่มีลุกเอง ตอนแรกนึกว่าเขาจะแบบลุกเองมาตันหน้าผมอย่างงี้ก็หรือว่าแย่ๆเดียวกัน ก็เป็นไงบ้างนะสำหรับ add-on แดงของเจ้าตัว Pinhead อีกอันหนึ่งนะ <laughs> ซึ่งผมก็ทิ้งไปนานมากแล้วที่ ไม่เล่น add-on เนี่ยคือผมเล่นลูกบาศก์ที่เซิร์ฟไปเห็นออร่าแล้วแต่ยังไม่ได้ลองเล่นอันนี้เลยก็ลองเล่นดูก็สนุกดีนะ ก็ผมว่าจะสนุกกันนะ โอเค น่าจะสนุกกันเนาะ ก็ จีจีผม ขอบคุณที่ดูเนาะ